เอาครับ EP นี้สำหรับ นี่วิธีการ เพาะหนอนนก สิ่งที่ต้องมีก็คือ แกลบ รำข้าวสาลีครับ ก่อนอื่นใส่รำข้าวสาลี พอประมาณนะครับ แหลกระยะนะ ผสมกับ อาหารลูกไก่นะครับ พอประมาณครับ หลังจากนั้นก็คลุกให้ถักให้มันตัว เพื่อที่จะได้เป็นอาหารของพ่อแม่พันธุ์ และก็ ตัวหนอนที่มันจะเป็นตัวขึ้นมา นี่ครับพ่อแม่พันธุ์ที่เราได้เตรียมไว้ พ่อแม่พันธุ์ ใส่แล้วก็ใส่ไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ง่ายๆ ไม่ต้องใช้สำลีสำไรก็ผมใช้พวกที่ฉีดเลย ฉีดทุกวัน ไม่ต้องเยอะ ให้ พ่อแม่พันธุ์ได้กินน้ำ แต่หลังจากนั้นก็คือเราเอาไปเก็บ อุปกรณ์ไว้ปิดฝาไว้ เพื่อที่จะ ให้มันผสมพันธุ์ และก็วางไข่ หลังจากนั้น 15 วัน เราก็มาเอาพ่อแม่พันธุ์ออกจากนะที่เราได้เตรียมไว้ อันอื่น เพราะว่า นี่แล้ว มัน จะวางไข่เสร็จ พอถ้ายังปล่อยให้มันไข่อยู่เลย ตัวที่ว่ามันออกมาเป็นตัวหนอน มันจะไปกัดไข่รุ่นหลัง จะทำให้ไข่รุ่นหลังนั้นน้อย แล้วก็เปล่าประโยชน์ หลังจากนี้ 15 วันเดี๋ยวผมมาให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ปีหน้านะครับ